สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมมาสุดโต่ง แล้วก็นัดน้องดาว นะครับ หน้าตาคมมากนะครับนะเป็นคมแล้วก็เป็นคนหุ่นดีผมชอบผู้หญิงผิวสี แบบนี้นะครับบางคนต้องการขาวแต่ว่าผมเป็นคน ที่แบบเวลาถ่ายผิวขาวเนี่ยค่อนข้างยากนัดกันมานานโขอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้เจอกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ น้องก็เดินทางมาไกลครับผมนัดน้อง 10:30 นน้องมาถึง 9 โมงนะฮะมาเร็วกว่าเวลา ชั่วโมง
ชั่วโมง
กว่าๆนะผมก็เตรียมชุดเตรียมอะไรให้แล้ววันนี้ผมจะถ่ายในลักษณะภาพให้น้องเขาดูแบบเท่นิดนึงผมจะเปลี่ยนลุคน้องเขาเหมือนกับคนที่แล้วผมก็เปลี่ยนลุคเขาให้เขาดูแบบเฮ้ยเขาก็สวยได้เขาก็น่ารักได้ น้องดาวบอกว่าไม่เคยน่ารัก
ไม่เคยน่ารักเลยค่ะ
ไม่เคยน่ารัก
ใช่
วันนี้เดี๋ยวลองทำน่ารักนะวันนี้ผมจะใช้ไฟต่อเนื่องซึ่งอยู่ทางด้านนู้นยิงเข้ามาสาดเข้ามานะฮะเข้ามาทางด้านขวามือผมใช้แสงธรรมชาติผมจะถ่ายย้อนแสง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ดูนะครับว่า วิธีการเนี่ยมันไม่ได้ยากสำหรับมือใหม่ที่อยากถ่ายรูปนะครับหนึ่งคุณตั้งกล้องให้ได้แค่นั้นเองวัดแสงให้ถูกนะครับแล้วก็ใช้เลนส์ให้ถูกต้องในการถ่าย สิ่งสำคัญที่รูปสวยไม่สวยอยู่ที่ท่าโพสนางแบบ ถ้านางแบบโพสได้ จบครับงานโอเคชุดมีให้พร้อมวันนี้เรามีชุดให้น้องนะเป็นชุดหนังลงทงลงเท้า เบ็ดเสร็จเลยฮะ น้องมีชุดอะไรมาบ้างเนี่ย
มีบิกินี่
<laughs> ไม่รู้มีชุดอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับเอาชุดที่ผมเตรียมไว้ให้เดี๋ยวเราไปถ่ายกัน นะติดตามนะครับใน YouTube TY by เฉิน V2 นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ ผมเปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนผมมาใช้ กล้อง mirrorless นะครับ ผมใช้โหมดเนี่ยจริงๆแล้วผมจะใช้โหมดก็คือโหมด A เป็นหลักนะครับแล้วก็ control ด้วย f stop ส่วนระบบวัดแสงผมใช้เป็น spot เหมือนทุกครั้งที่ผมเคยบอกว่าผมถ่ายรูปผมจะใช้โหมด A แล้ว control F ส่วน speed shutter เราก็ดูตามสภาพแสง นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้โหมด M ผมก็จะใช้ไฟแฟลช นะเรา ไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ผมใช้ F ที่ F2 นะครับผมใช้ UF2 Speed Shutter ก็ดูกันนะครับว่าเราจะวัดแสงตรงไหนผมใช้วัดเป็น spot นะครับโอเคนะครับอ่ะมา น้องเขาหน้านิ่งมากเลยนะครับคือตอนนี้น้องเขาน่าจะดูนิ่งๆนิดนึงไม่เป็นไร เราจะดูหน้านิ่งๆนะครับ รูปจะดูแล้วดีหรือจะดูแล้วน่ารักหรือจะดูแล้วสวยหรือจะดูแล้วคือถ่ายรูปเนี่ยเวลาถ่ายรูปมันต้อง รู้สึกว่าล่าเริง รู้สึกว่า คือแสงแบบนี้แสงธรรมชาติเนี่ยควรถ่ายแล้วมีลักษณะของการยิ้มนะตอนนี้ สีผิวก็จะดูแดงนิดนึงผมจะแก้แดงจากสีผิวนะครับ วิธีการแก้ก็ต้องมาดูว่าเราใช้โหมดอะไรอยู่น่าจะเป็นที่ white balance นะครับผมแก้ white balance นิดนึง เห็นไหม white balance ผมผิดผมเลยมาขอมาแก้เป็น white balance นะครับ อันนี้เราดูว่าสีผิวเนี่ยมันจะออกแดงๆเห็นไหมครับมันไม่ตรงมันต้องออกสีเหลืองๆนิดนึงโอเคนะครับเดี๋ยวผมถ่ายอ่ะ ทีนี้เวลาถ่ายรูปต้องรู้สึกว่า สดชื่นกับมันเวลาวางมือนะฮะเวลาวางมือเนี่ยโทษนะครับผมอาจจะต้องถูกเนื้อต้องตัววางมือเนี่ยแขนเนี่ยอย่าแนบถ้าแขนแนบมันจะเป็นเส้นตรงเราต้องเปิดแขนออก ถ้าเราแนบปุ๊บตรงนี้ปึ้งแขนเนี่ยตรงนี้จะใหญ่แต่เราเป็นคน
3 2เอียงหัวด้านนี้นิดนึง2 3น่าจะดูนิ่งๆนะอันนี้น่าจะดูนิ่งไปนิดนึง น่าจะออกนิ่งๆสีเห็นไหมสีผิวเริ่มใกล้เคียงละ อันนี้สีแดงเห็นนะอันนี้สีผิวเริ่มออก เดี๋ยวเราเพิ่ม เราจะเพิ่มเข้มก็ได้แต่เราไม่เพิ่มเข้มนะครับให้ดูประมาณนี้
2 3เอียงหน้าด้านนี้นิดนึง ต้องรู้สึกว่าอมยิ้มกับมัน โอเคครับ2 2 3เสยผมเสยลองเสยผมขึ้นไปสิเสยผมขึ้นไปเลย เสยผมขึ้นไปเลย โอเคครับ2 3ดี อมยิ้มไว้นิดนึง2 3หันหน้าไปด้านนู้นหันหน้าไป2ตั้งมือขึ้นมาเลยวางมือแบบนี้ ไว้ใต้คางนิดนึง ทำเหมือนว่าคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ2 3โอเคนะครับปล่อยผมปิวๆอย่างนั้นแหละครับมองกล้องมา2 3 2 3โอเคนั่นแหละนิ่งค่ะนิ่งก้มมองก้มมองมือก้มมองมือตัวเองค่ะ2 3โอเคครับอ่ะเช็ครูปกันนิดนึง ผมต้องนั่งทางด้านนี้ เนี่ย คือตอนนี้อยู่ที่เราพอหน้ายิ้มยิ้มเห็นไหม อารมณ์หน้ามันต้องยิ้มได้